หมายถึงสภาวะอารมณ์ที่แปรปรวนนะคะ เป็นคนที่จะบอกว่า พูดอะไรไม่คิดก็ได้นะ พูดตามสภาวะอารมณ์ ถ้าเมื่อไหร่ที่อารมณ์ฉุกตุกก็ไม่ฟังใครเหมือนกัน จะออกแนวพูดไม่คิด แนวพูดไม่ฟังนะคะ ด้วยตัวตน แล้วก็ขอมาดูสิ่งที่จะเข้ามาก็คือมารุติ น้องๆช่วยพี่อ่านด้วยค่ะ
ให้อาจารย์อ่านก่อน
ค่ะ มารุติเนี่ย ปีนี้ มันน่าจะมีอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับ ถ้าเราไม่มองเป็นครูบาอาจารย์ ก็น่าจะเป็นผู้ร่วมงานที่ว่า อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ เขาอาจจะมีอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกับเราอะ เพราะมันมากระทบกับภพเนี้ย
อืม
ยังไงก็คือกฤษณะมันจะต้องมีเข้ามาเกิด เราไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ ณ ตอนนี้เราบอกเลยนะ แต่เรารู้แค่ว่ามันจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับครูบาอาจารย์เข้ามานะ
แต่เรารู้แล้วอาจารย์อ่านก่อนนะอาจารย์อ่านก่อน
เรารู้ว่ามันจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์เข้ามา และสิ่งที่เกิดยังไงมันก็จะต้องเกิด
อืม
ถ้ามองในทิศทางที่ดีโอเค เข้ามาอาจจะทำให้เราได้เงินก็ได้นะ เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่พิธีกรรม เพราะว่าเราทำด้านอาชีพนี้เนาะ ต้องบอกคำนี้ มันจะไปมองทางอื่นก็คงจะลำบาก จะได้เกี่ยวข้องกับพวกพิธีกรรม หรือเกี่ยวข้องกับศาสตร์ที่เราเรียนมา ความรู้ที่เราเรียนมา แล้วจริงๆปีนี้ที่มาตกมารุติด้วยตัวตนของเราเนี่ย มันเป็นกามเทพ ก็คือมันเหมือนกับว่ามันก็รอเวลาที่มันสุกงอม รอเวลาที่หอมหวานที่จะรักกันที่มันใช่
ที่มันใช่
แต่ด้วยตัวตนเราเนี่ยคำพูดเราอะ ดูดิ ไม่ฉันไม่สนใจแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์
แต่เมื่อไหร่ที่ฉันคิดจะทำ ฉันก็จะปฏิบัติ
ก็ฟันโชะเออ
แต่เมื่อไหร่ฉันไม่ทำ ฉันก็ตามอารมณ์ แต่สุดท้ายจริงๆทุกอย่างที่มันจะต้องมาเกี่ยวข้องกันน่ะ
ต้องปฏิบัติ
ต้องปฏิบัติ แล้วฉันพูดไปฉันก็ขนลุกไป
ปวดขี้
จะต้องปฏิบัติ สัมมาราชเนี่ย ถ้าจะพูดกันไปก็คือจะพูดกันนะ ในดวงตัวเองก็แล้วกันนะ มันอาจจะตกเป็นภพกรรม กรรมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นกรรมชั่วหรือกรรมดี ถ้าให้มองคืออ่านสายมูนิดนึงนะ มันก็คืออาจจะเป็นอะไรที่มันติดค้างติดคากันมายังไม่จบไม่สิ้นในสิ่งที่ เนี่ย
สงสารบาลาลาจังเลยหัวที่หัวตั้ง
มันอาจจะต้องมีการ
อ่ะรู้ละอ่ะอ่านต่อ
ทำอะไรที่มันจะต้องมากกว่าที่ในไพ่ที่เห็นน่ะ
ทำด้วยตัวเอง
ของคนอื่นแต่มัน
ทำด้วยตัวเอง ฝีมือตัวเอง
ก็น่าแหละค่ะ
ปีเนี้
เขาเรียกทำมากกว่าที่เห็นที่เราจะไปเขาเรียกอะไรนะ
ย
เดินไปพึ่งพาอาศัยใครหรือเดินไปขอใครทุกอย่างก็คือจะต้องมาปฏิบัติเองทำเอง
ปีนี้งานสายมูคุณปังมากเลยนะ
ก็ครู พูดง่ายๆว่าครูบาอาจารย์ถ้าให้พี่อ่านพี่จะอ่านแบบว่าอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงนะถ้าให้พี่อ่านตรงเนี้ยคือพบสิ่งที่เข้ามามารุติที่จะเกิดขึ้นปีนี้จะมีครูบาอาจารย์ยังไงก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับพี่
อืม
แล้วก็ตัวพี่เองเนี่ยก็ต้องสงบปากสงบคำตามคำครูบาอาจารย์สั่งสอน แล้วก็ <coughs> มันอาจจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับการปฏิบัติด้วยซ้ำนะคะ
อืม
กับเวลามันเกี่ยวกับผู้ใหญ่ด้วยเราจะเข้ามีการเกี่ยวข้องไปเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่
เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติ ค่ะมีค่ะมีผู้ใหญ่ช่วงนี้ก็ไม่เหลือใครละเหลือพวกครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลย
ว้าย
ผู้ใหญ่หมายถึงว่าเมื่อวานไปดูดวงกับใคร ผู้บริหารก็คือผู้ใหญ่ อืม
ค่ะเมื่อวานผู้ใหญ่ไม่รู้ด้วยเขาเป็นใครยอมรับ <laughs> ก็มีเข้าไปนะคะก็คืออาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงเนี้ยนารายณ์อ่ะมันอาจจะต้องมีอะไรที่ต้องทำไปมากกว่า ที่เป็นอยู่ใช่ไหมน้องบอกด้วยนะ
เดี๋ยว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 ช่วยขมวดให้
<laughs> ที่ ไป นะช่วยขมวดให้พี่นิดนึงนะ
อ่า
มันน่าจะมีอะไรที่ต้องทำไปมากกว่านี้
ปีเนี้ย
เดี๋ยวพี่ต้องไปทำพิธี
ปีเนี้ย
แล้ว
พี่พีทปังมากเลยเนี่ยเรื่องงาน
ก็ คือให้อ่านชิ่งมานะอันนี้ขออ่านชิ่งอย่างนี้นะคะตามสไตล์พี่นะพี่อาจจะต้องมีการทำอะไรที่มากกว่าที่เป็นอยู่นะปัจจุบันมันไม่ใช่กรรมนะแต่มันอาจจะเกี่ยวกับโหราศาสตร์
อืม ค่ะ
หรือเกี่ยวกับ
แน่นอน
ทางอะไรที่เราเรียนมาสายศาสตร์ก็พิธีก็ได้แต่ว่าด้วยที่คำว่ามันถึงเวลาเหมือนกับคู่รักที่ต้องมาพบมาเจอกัน
ทำพิธี ใช่ใช่ถูกต้องถึงเวลา
นะคะ
แต่งงานเหรอพี่
ค่ะ
แต่งงานกับงานค่ะ
ส่วนตรงเนี้ย
อืม
จะต้องบอกว่าคำว่าพรหมะ พรหมะคือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนี่ยธัญลักษณ์เนี่ยพี่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนที่ที่จะต้องไปทำอะไรมากขึ้นเกี่ยวกับพวก
ตรงถูกพยายามขมวดเข้าของตัวเองอยู่
นะ คือพยายามขมวดอะนะ
อ่านไปอ่านไปถูกถูกละถูกละ
พรหมะคือมันไม่ได้ครั้งเดียวมันอาจจะมีเกินกว่า3
เออ
ครั้งหรือมันจะมีอีกครั้งหนึ่งที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาไปทำด้วยตัวเองนะคะตามนั้น
อืม
อ่านสิ
ต้องแก๊ปด้วย
ปีเนี้ย
เสริมอะไรให้ได้บ้างคะ
ปีเนี้ย
ไอสวรักษ์
เออจบยัง
ฮะ
ปีนี้แบบสิ่งที่พี่เจออ่ะมันจะเริ่มแบบทำให้แบบมั่นคง
ไอสวระไง ปีเนี้ยเป็นปีที่พี่อะเลือกศาสตร์วิชาบางตัวขึ้นมาที่พี่ถูกใจที่พี่ชอบ
เออ
โดยที่พี่เข้าไปแก้ปัญหาให้กับคนที่เข้ามาดูดวงแล้วก็มีการทำพิธีกรรมบางอย่างให้กับเขาส่วนคนที่เข้ามาหาพี่อาจจะเป็นพวกที่มีปัญหาเข้ามาให้พี่แก้ไข